สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไขปริศนา ภาพถ่ายแตงโม จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ยังคงมีหลายประเด็น และยังมีความสงสัยคลางแคลงสำหรับทั้งสังคมอย่างมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือภาพถ่ายของกติก ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนคนสนิทของแตงโม กับนาทีที่อยู่บนเรือ เกิดข้อสงสัยและการถกเถียงกันสนั่นโซเชียล เวลาที่ถ่ายภาพกับสถานที่ รวมไปถึงการเปิดปิดไฟที่สะพานพระรามแปด โดยปกติจะปิดในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไม่เกิน ยี่สิบสองนาฬิกา แต่ในภาพของกติกที่โชว์ขึ้นในเวลาการถ่ายนั้นคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนั่นเป็นไปได้หรือไม่ โดยมีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ว่า ส่วนที่หนึ่ง ไฟทางจราจรบนสะพานจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงรุ่งเช้า ส่วนที่สอง ไฟเสาสะพานและไฟยอดสะพานจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงรุ่งเช้า ส่วนที่สาม เป็นไฟสลิงสีทอง เปิดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งระบบไฟทั้งหมดใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ตั้งระบบเซ็นเซอร์การเปิดปิดอัตโนมัติ และในวันที่เกิดเหตุดังกล่าวคือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ไฟสีทองปิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หลายคนจึงตั้งข้อสังเกตและคาดเดากันว่ารูปดังกล่าวน่าจะถ่ายก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และมีการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าเวลา เพราะทราบว่ามือถือบางรุ่นสามารถปรับเปลี่ยนวันและเวลาได้ งานนี้จะจริงแค่ไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ทั้งนี้โลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปกล้องหน้ารถจากกล้องวงจรปิด ทำให้เห็นถึงเหตุการณ์ในวันนั้นบนสะพานพระรามแปดในเวลาสามทุ่มได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ